อ่ะกลับทักทายสบายดีและก็สวัสดี ที่ติดตามนะครับชมนะทุกคน มื้อนี้ก็มาเซอร์เบส อยู่บึงนะมื้อนี้นะ เพราะว่าปีนี้ไม่ได้ไม่ได้เซอร์ได้ปีนี้นะปีแต่เก้าค่อยๆเซอร์อยู่นี่เบ็ดป้อมก็ ถือว่าหลายอยู่นะทุกคน พอมาแต่ปั้นข้าวไปหน้าห้องปั้นข้าวเจ้าปีนี้นะไปปั้นข้าวนะ มาแต่ปั้นข้าวกับตะเว้นตกดินแล้ว ห้าโมงแล้วก็เลยว่า มาเซอร์เบ็ดก่อนพอได้ยามมื้ออื่นนะนะ นี่มาเซอร์อยู่บึงนี้ทุกคน อยู่บึงนี้ปลาถือว่า หลายอยู่นะทุกคน เพราะ เขาเจ้าเฮ็ดหลุมเฮ็ดเพลิดตะเก้านะนะ ตกแรงมา ฤดู หลังสงกรานต์นะเขาเจ้าก็ เอาจักเอาเลยมามาดูบออกเขาเขาเจ้าขุดเฮ็ดเป็นหลุมเป็นหลุมนะทุกคนนะ ถือว่าปลาขอปลาดุกก็หลายเติบอยู่ นะไปติดตามเบิ่งนั่นเดียวทุกคน บึงนี่นะทุกคน น้ำก็ยังเลิกอยู่นะทุกคนนะ แต่ว่า เป็นเมตรพุ่นแหละเมตรเมตรปลายพุ่นแหละความเลิกน้ำ แต่ว่ามันเป็นป่าเป็นนั่นนะ หน้าเขาเจ้าก็ล้อแคมบึงนี้ บึงก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะทุกคน ประมาณ สิบกว่าไร่พุ่นแหละ เขาสิซื้อล่อล่อเดี๋ยวพี่ล่อขึ้นเทิงพุ่นนะ ซื้อจนเบิดเบ็ดเท่านี้แหละ น้ำมันยังหุ่นอยู่นะ เห็นน้ำใสนี่เขาลงมาก้านนี่ได้ ปะคอ คือว่าแล้ว ช่วงนี้ยังเกี่ยวข้าวอยู่นะทุกคนข้าวยังสุกอยู่ ก็ไม่ได้ขึ้นป่าพอละเกี่ยวข้าวแล้วพอละ เกี่ยวข้าวแล้วยังขึ้นป่าปะนี่ ข้าวก็สุกเหลืองเต็มท้องกันนะ นี่ โอ้คอยชิเซอร์เลาะนี่แหละ คอยชิเซอร์ปลาเว้นนี่หลังแรกนี่ เทไว้นี่แหละ เขาก็ชิเซอร์เลาะไปเรื่อยๆ พอละ ชื่อเลาะขึ้นไปพูดแล้วนะทุกคน คอยเซอร์คอยเซอร์ไม่ได้ห่างไปเลยนะทุกคน นี่หลังนึงอยู่นั้น เสิร์ฟมาแล้วสาม สามหลังแล้วนะ น้ำก็น่านแห้งนะปีนี้นะ เพราะฝนมันตกลงเรื่อยๆแต่ละปีมันจะแห้งไวกว่านี้ ก็ความยาวนี่ก็ถือว่ายาวเติบนะทุกคนบึงนี้นะ ประมาณ สองสามกิโลหรือว่าสามลักพอแล้ว ความยาวของบึงนี้นะ แต่เว้นก็ตกดินแล้วนะทุกคน เซเว่นอยู่นี่หลังนี่นะ นี่ ขนาดอยู่แคมนะอยู่แคมนี่ก็ถือว่าเลือกเติบละ เจ้าเสือเข้างันอยู่แคมบึงนี่ เพราะว่าน้ำมันน่านแห้งนี่ เสือเข้างันมันสูงเนี่ยมันก็ล้มนี่ ที่ว่าบ่ล้มบ่มีล้มนะ สูงนี่ก็ท่วมหัวคนแหละเข้านี่นะ แต่ละปีนั้นค่อยเสื้อแถวบึงนี่ค่อยไม่ได้เฮ็ดน้อยนะทุกคนเบ็ดนะ เป็นร้อย เบ็ดป้อมเนี่ยนะ เฮ็ดเป็นร้อยเพื่อนแต่เก่านะ ปีนี้ยังพนันเฮ็ดเบ็ดเก่านี่นะ มันเหลืออยู่ประมาณสามสี่สิบนี่แหละ ก็เอามาเสื้อทดลองเบิ้ง ความยาวของบึงนะ อันนั้นยังไม่ได้ชุดเท่านั้นนะนะ แต่ว่ายาวกว่านั้นอีก นี่ มันเป็นป่าผือป่าไม้อัน แต่ว่า ยามฝนนี่กะ น้ำนี่ก็เพียงเพียงแล้วทุกคนนี่ จุงามไม้ไปเลย ตกตกแรงมานี่ก็ข้าเจ้าก็มาสะหาสาซุ้มนะ ข้าเจ้าว่าเป็นหลุมเป็นนั่นนะนี่บอกที่ว่า อันมีไม้นั่นน่ะเป็นหลุมของข้าเจ้าขุดเว้นนั่นนะ หลังสงกรานต์ข้าเจ้าก็ เอาจักดูดน้ำมาดูบนะดูบปลาเจ้าขุบหลุมน้อยหลุมใหญ่ ลายมีลายขนาดหลุมนะ เพื่อนละห้าหลุมสิบหลุมนะ แต่ปลาก็ได้ ปลาคอก็ลาย ถือว่าบึงนี่กะ มีมาตั้งแต่ แต่บ้านนี่กำเนิดมาซะทุกคนนะ แต่ว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงทองชาวบ้าน เสื้อหาเสื้อเบ็ดเสื้อมองยามนั้นนะ หอยก็มีนะทุกคน หอยปังนะอันนี้แหละบึงนี่แหละที่ว่าคอยลงมา หาก้อนนั่นที่ว่าคอยเยียบไม้นะ ลงมาหาก้านหอยแหละก้านหอยปัง แต่เก้าก็ถือว่าลายมันว่าข้าวมันที่ว่า ยังมีเป็นราคานะว่า ผมมือนี่เพิ่นก็ลงมาก้านหาก้านหาไปเลย การขายการนั่นนะ มันเป็นหญ้านี่ เบ็ดกะ เคยแล้วทุกคนเคยจะเบิดแล้วยังเหลือประมาณสิบลางนะ เอาสิเลาะเสื้อก่อนยามมันค่ำ กะ ถือว่าลางสุดท้ายแล้วนะทุกคน ค่อยกะมีได้นับเลย พอมันน้อยมันหลายช้ำเลย กะเบิ้งนั่นประมาณ สามสิบ ปลายลางนะ เกือบสี่สิบพอแหละ พอครึ่ง ถุงนี้ดิ ถุงกระพายนี่ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว นกกระลายนะทุกคน นกไก่หน้า นกไก่หน้าถือว่าลายอยู่อยู่บึงนี่ เสือลองเบิ้ง ว่า มันละโซกละมานบ่กะ ถ้าเบิ้งน้ำเดียวมืออื่นนะทุกคน ถ้าติดตามเบิ้งมืออื่นพอแหละ มืออื่นสาวเขายังมายามเบิ้ง บรรยากาศ แคมบึง ฮะ เห็นนะทุกคน มืออื่นสาวพอกันไหม สบายดีนะทุกคน สบายดียามเช้าๆนะทุกคนนะ เอากะ มายามเบ็ดแล้วนะวันนี้นะ นี่ มาฮอต แค่บึงแล้ว หลังจากที่ว่าเขาเซอร์เวนเมื่อวานเนี่ยฮะนะ อากาศวันนี้กันหนาวๆเลยทุกคนเลย นี่ บรรยากาศ อยู่แคมบึงนี่ เขาขี่รถมาจอดไว้นี่ ฟ้ากะครึมๆนะวันนี้นะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกบนเนินในเลิศดอก ไปทุกคน ไปลุ้นเบิ่งกันเดียวว่ามันละ ได้ไปเลยนะ ทุกคน อันนี้ก็ลงมาฮอตเบสแล้ว แต่ว่า เบิ่งป้อมนี่ก็ คือยังคือเก่าอยู่สองรางนี่ มีผิดปกติไปเลยนะ นี่รางนี่กะ เอาสิยามเบิ่ง ได้ถือไปเลย บ่ถือยังหลังนี่ หลังนี้ดิ เย็นนะทุกคนตอนเช้าๆเนี่ยน้ำเนี่ย ปกติเห็นแม่นี่นะ หอยปัง อากาศที่เย็นๆนะ แบบเราลงมาหาตอนเช้าก็ พอได้อยู่เบิ่ง เบิ่งเลาะยามเบ็ดมันละได้บ่เนี่ยเลยเนาะ หอยนะมันละเจอหอยบ่ โอ้หลังนี่ก็ลูดนี่เกลียว นกมาลายนะทุกคน นกตอนเช้าๆนะ ครึมๆเลยฟ้ามันนี่กะ คนเกี่ยวข้าวลายแล้ว ฝนจะตกบ่อย สามลางเรียนไป นี่ลางนี้ทุกคน สองลางแล้วนะมีถึกนี่ ถึกบนหลังนี่นะโอ้ถึกได้ทุกคน นี่นี่ นี่มันคาอยู่นี่เลยนี่ โอ้โห มันเกี่ยวอยู่ในในแหน่นะทุกคน เออมาแล้วมาแล้วทุกคน เดี๋ยวตัวหนึ่งเลย ล้างหน้ากะ คือสีแปลกๆนะป้อมนะ คือจมข้างนึง ส่วนหลายนะแบบเขาซื้อเว้นแต่ว่านี่ดิ เขามีมายามกลางคืนนั้น มันจะลูดนะทุกคนปลานะแบบมันทึกมันเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วมันก็ลูด มาลุ้นเบิ้งว่ามันละสิได้จักโตมันนี่ เห็นได้มงสองสามโตนี่เชียวมีเซอร์ได้หนาได้ เห็นมันได้หลายกว่านี้เลยเซอร์ ลุ้นเบิ้งน้ำเดียวทุกคน นี่เด้เบิ้งคือแปลกๆตัวนี้กัน ปลอมคืออยู่แต่ ปลาเราพี่ ถือบ่ โอ้โหโอ้โหโอ้มีลุ้นทุกคน นี่นี่นี่ ปลาเข็งใหญ่ทุกคน โอ้ ปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ โอเคอยู่นะ อันนี้มันเกี่ยวไม้เนี่ยนะทุกคนนะ ที่ว่ามันมักลูดนะ นี่ โอ้ ความมันนี่ไม่ให้เว้าถึงทุกคน ใหญ่แค่นี้นะ ทำสามนิ้วเลย เจอของแท้แล้วมันนี่นะ ตัวนี้แหละแท้กว่าปลาคออีกนะ ความอร่อยนะ นะ เอาที่ยามไปเรื่อยๆนะทุกคน เวทก็ถือว่า ยามยังมีฮอตสิบลางใช่ไหมนะ ถือว่าได้ส่งโตแล้วปลานะปลาคอตัวหนึ่งปลาเค็งตัวหนึ่ง มันมีมีปลานะทุกคนมันมีอยู่เห็นไหมปลาคอนี่มัน มันพอกินปลาน้อยฮะนะ โอ้ตอนเช้าๆนี่ก็ถือว่า สวยอยู่นะดอกบัวบานเต็มอยู่บึง ดอกบัวนะทุกคนที่ว่าบานๆนั่นนะ ตัวแดงนั่นก็ผือผือก็ถือว่าลาย ขนาดผือนะฮะ เห็นมีวิธีเฮ็ด เฮ็ดซาดหรือว่าเฮ็ดไปเลยก็ได้นี่ ฮะ ทุกคน ตัวนี้ถือของแท้แล้วเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย แล้วก็เอาอยู่บนนี้นะ เพื่อบันทึกตัวนี้ ยานนะนี่ อุ้ย ทุกคนนี่ โอ้ย เดี๋ยวของแท้แล้วนะนี่นะ เดี๋ยวให้สิปลดเบ็ดออกให้มัน มันยังมีตายนะทุกคน นี่ เดี๋ยวปลดเบ็ดออกให้มันก่อนทุกคน แต่นี่ก็ค่อยมาแต่ไกลคือ ป้อมติ่งนะทุกคน แต่ว่าเราปลดออกงูนะเรามีต้องการนะเพราะมันยังเป็นอยู่ดิ เราก็ย่านเนี่ย คือป้อมติ่งทุกคน อยู่ซื่อ อย่างนั้นนะ เกี่ยวไปนั่นเลย นี่เท่าไหร่นะมันในนี้แหละทุกคนมัน เป็นรูดแล้วบ่ มันก็โอ้ โอ้น้อย มันเกี่ยวในนี้แหละที่ว่าคอยว่ามันรูดนะเฮาเซอร์เวนถึงนี่ถ้ามายามกลางคืนเนี่ยมันอาจจะมีรูดไปเลย อันนี้ก็รูดไปลายลางนี่นะทุกคน คนตัวนี้ก็ เสื้อแล้วมันเกาะไม้เกาะอะไรแบบนี้แหละ มันมักหลุดนะเห็นตัวน้อยมันจะไม่หลุดไปเลยเห็นตัวใหญ่นะ เห็นตัวใหญ่มันจะหลุด แต่ว่าสองแต้มแล้วนะอ่อน หอยก็ มีเห็นเห็นน้อยน้อย หอยปังก็ น้ำใสเลยทุกคนแถวนี้นะแถวทั้งเตอร์บอกคอยเซอร์เบสทั้งเตอร์ผม <coughs> ถึงเลยทุกคนหลังนี่ก็เห็นบ่ คอยลงกันเทิงก็ยังเห็นนี่ ปลานี่ คอยเลย น้ำมันใสเลย เนี่ยทุกคน นี่ เนี่ย ของแถวว่า ของ ทุกคน แดดออกกันเนาะเดี๋ยวฝนจะตกได้ นี่ว่าเนี่ยทุกคน มันแก่ไปครับพุ่นละ บรรยากาศก็เย็นๆตอนเช้าๆนะทุกคนเห็นหน้าแคมบึงนี่ เกี่ยวข้าวเมยๆแล้ว เอา อู้นางมาแขวนนอนอยู่นี่ก็โห ถือว่าสุดยอดนะ แขวนนอนแถวเขื่อน มันเย็นนะนะทุกคน ดึงไปไกลแท้ ดึงไปไกลมันยันดึงไปไม่ถึกป่านะ เดี๋ยวห้องเพื่อน โอ้ยห้องดุเถอะวะ อุ้ยของแท้ทุกคน ลุกลุกลุก เห็นแล้วล่ะไปทั้งแล้วนะ รู้แล้วบ่ อุ้ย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  โอ้สมดึงมาไกลนะทุกคน เซอร์ไว้นะพู ดึงมาพี่ โอเคโอเคโอเค มาปลาดุกใหญ่นะมันนี้นะ หลานอยู่ในป่านะก็คือ เห็นดอกเลยทุกคน เด็ด ช่องตาละ นี่เด้ เต็มบ่ โอ้มีชื่อ ยังหลังนึงมาเนี่ย เบิ่งตอนมีอันนั้นนะคือว่า ฝนจะตกนี่โอ้ฝนตกใช่ มาการนั้นบ่แรกเขานี่ เกี่ยวเมื่อวานนี่ อันนี้ดิ หลังสุดท้ายท้ายชุดดิชื่อบ่ โอ้ หลังสุดท้ายก็ มาแล้วทุกคน ปลาดุกน้อยตัวนี้มีใหญ่ใช่ไหมตัวนั้น หลังสุดท้ายนะ ว่าเบ็ดกับเบ็ดเท่านี้แหละ โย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 เฮ้ย โอ้ยนี่ถือว่ามีทึกเดียวเบลเลอร์ได้กับปลาดุกได้ เห็นมันได้ชิดนี่ก็เลือดออกนี่ก็โห ฮอตควบมัน ปักอะนะ มันยังได้ดีเย็บหุ้มหุ้มอยู่นั่นเลย ช่วงที่ว่าปลาดุกที่มันชิดแล้วนั่นก็ อีกวักหนึ่ง เมาคนละอย่างนะ หมอนั่นก็เมา หมอนี่ก็เจ็บอยู่ มีพอหอยเลยทุกคนมันนี่นะ ถ้าจะสิบหน่วยนี่ก็พอได้ก้อยแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆนะทุกคน อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เราเดินทางมาฮอดเฮือนแล้วนะ ปลาก็ที่ได้ประมาณนี้ ปลาดุกตัวใหญ่นะกับปลาคออีกแล้วก็ อ่าเฮ้อแม่เท้าเจมเพิ่น เพิ่นไปแกงอยู่นานะ สองโต ปลาคอสองโตแล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง เราก็เอามาไว้อยู่เฮือนกับซ้ำนี้ มาขังไว้นะตัวนี้นะ เพราะว่าเราก็ สิพาไป ปั้นข้าวนะข้าเจ้าแน่ทุกคน ข้าเจ้าท่าอยู่เดี๋ยวนี้ก็มาเมื่อกี้ข้าเจ้าท่าอยู่ นี่ปลาเข็งนี่ก็เฮาขังไว้ โอ้ใหญ่นะทุกคน ก็สุดยอดแล้วเรื่องมันนี่ ถือว่าปลาคอนะได้สี่ ห้า ปลาดุก อ่ะโอเคนะทุกคน ขอบใจและก็ขอบคุณที่ ติดตามแล้วก็รับชมนะทุกคน คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ